สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำการ cast เกมกันนะคะ เราจะ cast เป็นเกมเออ เอออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนรู้จักกันแล้วกันนะดูหน้าจอเดี๋ยวก็รู้หรอกนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นเกมกันให้ทุกคนคอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะว่า คราวหน้าจะให้เราวิ่งระยะทางเท่าไหร่แล้วเอาเงินเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลย cast ก็ไม่นานมากนะคะเพราะว่า มันใกล้ถึงเวลากินข้าวของเราแล้วเนาะก็เลยจะ cast นี่นะ ทุกคนเราเล่นกากอะแต่ว่าเราเนาะเราเล่นไม่เก่ง <laughs> อ้าวน้องชนะ วันนี้เราต้องเก็บไอ้ที่เป็นดอกดอกข้างบนน่ะ เนี่ยดอกเมื่อกี้ที่เราเก็บเราต้องเก็บดอกอันนี้นะคะ ใช่เราต้องเก็บดอกอันนี้ให้มันครบสิบดอก นี่มันเกือบตายทุกคนเกือบตกเลย อืม ตายไหมเนี่ยจะถึงร้อยไหมเนี่ยเจ็ดสิบเก้าแล้ว สเต็ปเรา ประมาณนี้นะฮะ ใครรับได้ก็คนเอานะฮะใครรับไม่ได้ก็เว้นเผานะอย่ามาว่าเราละกัน นี่มันหยุดอะ เมื่อกี้ข้อมูลขึ้น หมดแล้ว ขอโทษกับสิ่งที่มาเกิดอยู่หน้าจอแล้วมารบกวนด้วยนะคะ เรายังไม่เคย ได้หลายพันเหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นเลย เพราะเราเพิ่งโหลดมาเล่น เกือบตายเกือบตายเกือบตาย อ๋อบินเป็นไกลๆแล้ว ชึบชึบ อืม จะได้เยอะไหมเนี่ยได้สองร้อยยี่สิบเอง มีเสียงอะไรมารบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าบ้านเราก็เราไม่มีห้อง cast เกมนะเพราะว่าบ้านเรามันหลังเล็กนะคะ เราไม่ได้ทำเป็นห้อง cast เกมส่วนตัวเลยไง เพราะเราไม่มีห้องส่วนตัวนะคะเพราะบ้านเรามันหลังเล็กมันก็เลย ไม่สามารถทำได้ อ่ะ มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อกระโดดแล้วมันจะวุบวับวุบวับ เห็นไหมหน้าจอมันจะเปลี่ยนไปจากกระโดดปกตินะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวจะโดดปกติให้ดูนะเดี๋ยวรอให้นี้มันหมดก่อน นี่โดดปกติจะเป็นแบบนี้นะคะเริ่มเร็วแล้วทุกคน เริ่มเร็วแล้ว นี่เราต้องได้เราต้องได้ได้แล้ว เอาเงินตรงนี้ดีกว่า เราห้ามโดดนะเดี๋ยวตำเพดาน นะ ห้ามตายนะ โอ้ยมันกระโดดไกลมากเลยทุกคน นี่อันนี้อีกอันนึง ปึ๊บ ปึ๊บ พี่กระโดดมาข้ามเลย นี่ไม่ตายแต่โอ้ยทุกคนตายเลย เราเริ่มใหม่แป๊บนึง แถวไหนนะ โอ้ย เราไปเริ่มใหม่ก่อนนะทุกคนไปเริ่มกันเมื่อกี้ มันโดดไม่ทันเราขอโทษทุกคนยังไม่ถึงพันเลยเรากากเห็นไหมเชื่อเรายัง เราจะทำปะ ตอนนี้ก็สามนาทีจะสี่นาทีแล้วเนาะ เล่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไม่รู้นะเสียงจะเข้าไมค์หรือเราต้องไปพากที่หลัง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครติดตามเราอยู่ก็อย่าเลิกติดตามนะเราทำดีที่สุดแล้ว อ่าเมื่อกี้เราไม่ได้มองทุกคนอ่ะ เมื่อกี้เรามองจอข้างล่าง เราว่าเราขอไปเปลี่ยนตัวดีกว่าทุกคนตัวนี้เราเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลย ทุกคนจะให้เราเป็นตัวไหนดีเป็นตัวนี้หรือตัวนี้ หรือตัวนี้หรือตัวเดิมคะ ก็เอาตัวนี้ดีกว่านะ เอาตัวนี้เนาะโอเค ซื้อได้ไม่กี่ตัวเองเพิ่งเข้าเล่นเอ้าโฆษณาอะไรอีกแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวเราออกไปเล่นเกมของเราดีกว่า เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทุกคน ยากเหลือเกิน ทุกคนมันไม่มีให้เรากดออกจากโฆษณาเลยอะ ทุกคน ทำไงอะ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นานไปก็ขอโทษนะคะ เอาเปลี่ยนตัวแล้วเนาะ โอเคเริ่มปิ้ว ตะปิ้วตะปิ้ว เรามี stream ep สองนะ นี่ทุกคน ทุกคน ทุกคน มี stream ep สองนะ เพราะว่าหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วจะมา stream อีกรอบนึงอยู่นะคะ เอ้ยพ่อหนู stream อยู่ stream อยู่
ให้อาหารกบพ่อยัง เร็ว
stream อยู่ นี่ทุกคนเราขอโทษนะคะเพราะเรามานะคะ มาให้อาหารกบ เรากำลัง stream อยู่ก็เลยไม่ได้พูดด้วย กลับไปกลับไปไม่ได้เห็นไม่เห็นเลยมองแต่พ่อฉัน ทุกคนไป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 ฟิวไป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  อืมมาคูณสอง ไม่โดดให้เราเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่มีเหล็กดูดอ่ะอยากได้เหล็กดูด ก็จะได้ไกลๆเนาะ ตรงนี้หลายคนชอบไม่ได้เหล็กดูดนะเราก็ไม่ชอบตรงนี้เหมือนกันแหละเพิ่งได้สองร้อยเองค่ะทุกคน stream มาเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดนาทีแล้วอ่ะ เล่นสองตาหรือหนึ่งตาหรือสามตาจะไม่ได้แล้ว มี stream ep สองนะคะทุกคน เพราะว่า มีโดนไล่อีกแล้วอือโอเคทุกคน เราตั้งใจตายนะ ต่อ ep สองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราขอ เอ่ออนุญาตไป ทำกับข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ep สองนะ จะมา stream หลังประมาณสองหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มนะคะ เข้ามาดู stream กันด้วยนะ